สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชมรถที่เต็นท์นะครับ ชมรายละเอียดเป็นคันๆไปเลยนะครับ ผมคันนี้เป็นรถดัมสองเพลาฮีโน่เมกา260 แรง ปี 54 นะครับ เราแต่งสวยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คระบบให้ลูกค้าพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 920,000 จัดลูกค้าที่เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นประมาณ 100,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ มาดูคันต่อไปครับผมสำหรับคันนี้เป็นฮีโน่เมกา260 แรง ปี 49 นะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ เป็นกระบะท้องเรือนะครับเหมาะสำหรับผู้รับเหมาที่จะเอาไปบรรทุกหินใหญ่บรรทุกดินนะครับ สายแบกทั้งหลายนะครับ คันนี้พร้อม จัดไฟแนนซ์ได้สูงเช่นกันครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 100,000 บาทนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ เข้าชมได้ที่อำเภอพุทไธสงนะครับสำหรับคันนี้เป็น360 นะครับ ปี 57 ลูกค้าที่เครดิตดี คันนี้เราจัดโปรต้อนรับปีใหม่ครับ ฟรีดาวน์เลยครับคันนี้ครับฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์ครับ ลูกค้าที่เครดิตดีติดต่อได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ เข้าชมได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคันนี้โปรต้อนรับปีใหม่นะครับ ฟรีดาวน์ครับพี่น้อง มาชมคันต่อไปครับ อันนี้เป็นล็อกกี้240โคดอานางฟ้าแท้นะครับ คันนี้ดาวน์เริ่มต้น 150,000 บาทนะครับ ของรถวันนี้เราเช็ครถให้ลูกค้าฟรีพร้อมใช้งานนะครับ มีเช็คระบบเบรกระบบไฟระบบดัมเช็คจุดรั่วซึมให้ลูกค้าฟรีครับลูกค้าที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับผมชมคันต่อไปครับสำหรับคันนี้เป็นฮีโน่344เครดิตดีใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 100,000 บาทนะครับคันนี้ปี 55 เบรกแห้งนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานครับ รถสวยครับที่ร้านพร้อมใช้ สำหรับคันนี้ เป็นรถล่องครับ อีซูซุเดก้า195 แรงสภาพสวยๆ ครับคันนี้ดาวเริ่มต้น 100,000 บาท ครับพี่น้องที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ